โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by daylight มือถือทุกคนเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง 299x เหมือนเดิม วันนี้ได้มีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ก็คือน่าจะอัปเดตแบบที่ผม ตื่นเต้นมากนะครับ ก็คือเป็นโหมดสร้างห้องนะครับ หลังจากที่เรารอมานานนะครับรอมานานเลยแหละ คือมันเพิ่งเข้ามานะครับ เขาเพิ่งได้อัปเดตเข้ามา แล้วก็มีการแก้บั๊กตัวละครต่างๆนะครับ แล้วก็มีพวกชุดพวกอะไรเนี่ยเข้ามาเยอะแยะนะครับอะไรยิบย่อยเนี่ยผมจะไม่ลงแล้วกันอย่างเช่นชุดนะครับ ชุดก็คือของ EU Jin แบบเนี้ย เนี่ยก็จะมีชุดใหม่เข้ามานะครับ เป็นโอ้ดูดิสวยมากนะครับ เหมือนเจ๊เลย <laughs> ออกแนวเหมือนเจ๊นะครับมาประมาณนี้ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีชุดหลากหลายเลยนะครับ แล้วก็ตัวละครอื่นก็เช่นกันนะครับนะบางตัวก็จะมีแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ได้ ปรับการปาของ The Trickster นะครับ ก็คือให้มันบังคับง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีตัวกระต่ายนะครับที่มันบั๊กตอนต้องให้ขวานมันฟิงก่อนมันค่อยจะโยนได้นะครับ ประมาณนั้นนะโอเค เดี๋ยวเรามาดู สร้างห้องกันเลยนะครับสำหรับสร้างห้องนะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเปลี่ยนโหมดเนี่ยก็คือพอเรากดขึ้นมาใช่ปะกดมามันก็จะมี2โหมดให้เลือกนะครับ โหมดแรกก็จะคือการแข่งขันจัดอันดับปกตินะครับ ที่เราเล่นปกติเลยเล่นแรงธรรมดานะครับ อันที่2นี่จะเป็นสร้างห้องนะครับ พอเรากดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ การแข่งขันแบบ กำหนดเองนะครับ พอเรากดเริ่มต้นเนี่ยครับพอเรากดเริ่มต้นไป มันก็จะเด้งเข้ามาในห้องให้ เดี๋ยวรอสักครู่นึงครับ เข้ามาแล้วก็มาดูกันเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายมันจะมี กฎการแข่งขันนะครับ ก็คือมีแก้ไขได้นะสำหรับใครที่เป็นหัวห้องนะครับสำหรับใครที่เป็นหัวห้อง จะเปลี่ยนได้นะครับปึ๊บกดเข้ามานะครับ ก็จะมี perk นะครับ perk เป็นทั้งหมดอะไรแบบนี้นะครับ เครื่องเส้น item เนี่ยก็จะมีให้หมดนะครับ นะแบบไม่ต้องเอาของเราไปใช้อะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับแผนที่นะครับ แผนที่ก็จะเข้ามาเยอะเลย นะ แผนที่โอเค ก็เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นด่านเขียวนะ ด่านเขียวที่เรา รอมานาน ผมก็เหมือนกันนะครับ รอมานานสำหรับผมชอบเล่นตัวกระต่ายนะครับ คือตัวกระต่ายเนี่ยมันต้องการที่โล่งนะครับ ก็คือ ที่เปิดแบบเนี้ยโล่งๆแบบเนี้ย คือมันจะปาได้ง่ายนะครับประมาณนี้เลย เนี่ยเดี๋ยวเราไปลองสักด่านไหม เราจะเอาด่านไหนดี เดี๋ยวขอเลือกด่านแป๊บหนึ่งนะครับ ที่พำนักของอาซาลอฟอันนี้เล่นแล้วนะครับ เคยเล่นแล้ว ร้านค้าชั้นต่ำนี่ก็เหมือนจะเคยเล่นแล้วนะครับ เอาอะไรดี อันนี้ร้านเก็บของเก่า เคยเล่นหมดแล้วมั้ง อันนี้ก็เคยเล่นร้านแก๊ส ร้านแก๊สนี่เอ้ยผมยังน่าจะ ครั้งหนึ่งมั้งเดี๋ยวเอาร้านแก๊สก็ได้ครับ เลือกร้านแก๊สนะครับ พอเลือกปุ๊บ มันก็จะเซตไว้ให้เลยนะครับ ก็กดย้อนกลับ แล้วก็มาด้านขวานะครับ ด้านขวาก็จะเป็นเชิญเพื่อนนะครับ นะ เชิญเพื่อนใครที่ อยากจะเชิญเพื่อนมาเล่นด้วยกันมา ใครแบบ เหม็นหน้าใครแบบเนี้ยเอ้ยมึง1-1กับกูไหมแบบเนี้ย <laughs> ก็เชิญมาเลยนะครับได้หมดนะไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมมัน ไม่ใช่ผมนะที่ได้หมด โอเคก็จะมีประมาณนี้ไม่ให้เชิญเพื่อนเราลองเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับว่าแผนที่มันจะเป็นยังไงนะครับไปกดเริ่มต้น โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า The Trickster เนี่ยมันจะปาได้โหดขึ้นหรือเปล่าจะบังคับได้ง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับโอเคพอเข้ามาก็จะมีบอทนะครับทั้ง4ตัวเอ้ยบอทเติมรายเดือนด้วยวะ <laughs> บอทเทพทูนะครับมีการเติมรายเดือนอีกอย่างหนึ่งใช่รายเดือนนะครับผมยังไม่ได้บอกเลยเดี๋ยวเราจบแมตช์นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยออกมาพูดแล้วกันนะดูให้จบนะทุกคนโอเคก็ใช้ช่วงเวลานี้ขอบ่นสักนิดนึงนะครับก็เกม Dead by เนี่ยเราก็เล่นมานานแล้วนะครับแล้วก็มันจะมีพวกที่แบบ จะเรียกว่าไงดีพวกที่แบบไม่รักเกมนะครับหรือว่าชอบปั่นคนอื่นนะครับก็คือพวกใช้โปรนั่นเองพวกไม่มีความสามารถเล่นนะครับนะผมก็โดนก๊อปชื่อไปด้วยนะครับสำหรับโปรมันระบาดขึ้นมากนะครับสำหรับทุกวันนี้ผมก็เลย จะไปลองทำคลิป Minecraft ดูนะครับไม่รู้ว่าใครจะดูหรือเปล่าไม่รู้ว่าใครเคยเล่นหรือเปล่าแต่ผมคิดว่า น่าจะเกือบ 100% มั้งที่รู้จัก Minecraft นะครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่ ยังไงล่ะเป็นเกมที่โตมากับพวกเรานะครับเรียกได้เลยว่าโตมากับพวกเรานะก็ตั้งแต่เด็กๆผมก็เคยเล่นนะ โอเคกลับมาที่เกม Dead by กันดีกว่านะครับสำหรับ Trickster นะครับไหนมาลองดูซิ พอกดแช่นะครับกดแช่มันจะมีการดีดขึ้นอยู่นะเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเราดึงมือลงเนี่ยดึง นิ้วตรงเนี้ย มันก็จะลงตามนิ้วเรานะครับคือเอาง่ายๆคือมันบังคับง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยขึ้นลงขึ้นลงหรือว่าซ้ายขวาขวาซ้ายอะไรเนี่ยง่ายๆขึ้นนะครับ เป็นอะไรที่ สุดจัดประหลัดบอกนะครับ <laughs> โอเค เฮ้ยรีบปั่นกันยังวะ ขอพี่รีวิวแป๊บนึงได้ไหม น้องบอท ขอพี่รีวิวก่อน หรือว่าเราจะให้ใส่ไปเครื่องนึงแล้วบอทนี้มัน เอาเรื่องนะครับคือมันจุกเก่งขึ้นนะครับสำหรับบอท โอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ มีอะไรอีกวะคือเข้าเกมตอนเนี้ยคือ iPad ผมร้อนแล้วนะครับทุกคนรู้ป่ะคืออุณหภูมิเปิดแอร์นะครับเนี่ยคือ iPad ร้อนแล้วข้างหลังเนี่ย ร้อนจัดเลยนะครับ นะแล้วก็มันจะกระตุกบ้างนะครับสำหรับ iPad ผมแต่ก่อนเนี่ยทุกคนที่ติดตามผมมาแต่ก่อนเนี่ยจะรู้ได้เลยนะครับว่า iPad ผมเล่นลื่นมากนะครับ นะแต่ว่าเกมอัปเดตมาใหม่ก็กินสเปคไปเยอะนะครับก็ทำให้กระตุกบางคนถึงกับโทรศัพท์รับไม่ไหวนะครับแต่ก่อนเล่นได้เนี่ยพออัพมาใหม่โทรศัพท์รับไม่ไหว แล้วก็ได้เลิกเล่นไปนะครับใครเป็นอย่างนั้นบ้าง นะส่วนตัวผมก็เริ่มจะไปแล้ว iPad ผมเนี่ยเริ่มจะไปแล้ว <laughs> เริ่มจะไปแล้วครับ จนผมได้ซื้อโทรศัพท์มาเครื่องนึงนะครับ ก็คือ ROG Phone 3 นะ ผมได้ซื้อมาเล่นเลยโดยเฉพาะ แล้วก็มันก็มีช่วงกระตุกอยู่นะ หรือว่า frame rate ตกแบบเนี้ย มันก็มีกระตุกบ้างนะครับ แต่ว่าก็เล่นลื่นสบายดีนะครับ ไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะอัพไปถึง เอาแบบ โทรศัพท์ขั้นเทพขั้นพระเจ้าเลยหรือเปล่านะครับ ถึงจะเล่นได้นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ อยู่ไหน วิ่งไปไหนแล้วเพื่อน เฮ้ย เอาตัวไหนดี เดวิด โอ้ยไม่โดนไม่โดนคือบังคับยากว่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามันดีดขึ้นแล้วบังคับยากเหมือนแต่ก่อนนะครับ คือปุ่มเนี่ย เดี๋ยวผมลองเลื่อนที่ได้ไหม เอา มาไว้ตรงนี้ โอเค ปึ๊บ ได้ปะวะ เฮ้ยพอได้ครับ พอได้แบบนี้พอได้ เอามาไว้ตรงนิ้วโป้งขวามือนะครับ เราจะบังคับง่ายขึ้นนะ สำหรับผมนะครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นน่าจะ เหมือนผมหรือเปล่า ดูเนี่ยมันจะบังคับง่ายขึ้น หรือว่าจะปาเป็นแบบ ทีละจุดแบบเนี้ยเขาเรียกว่าไง ทีละอัน ทีละมีด เฮ้ยคือ โอ้มันจุกเก่งกว่าผมนะเนี่ย ลิ้นพันกันไปหมดแล้ว โอ้ย โอ้ย จุกเก่งจัดบอทเนี่ย โอเค จะเจ็บแล้ว จะเจ็บแล้ว เฮ้ย มันจะเจ็บปะเนี่ย โอเค เจ็บแล้วครับ เนี่ย ดูเหมือนมันจะปาง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวลอง โอเค เดี๋ยวลองเอาไปแขวนดูครับ แล้วก็ลองให้เพื่อนเข้ามาช่วยนะ เราจะได้ปลาแบบ ปลาเน้นๆตัวนะครับ โอเค ตรงนี้ เดี๋ยวไปแขวนตรงนี้ดีกว่า จะได้เก็บไอ้นี่ได้ง่าย โอเค เก็บมีดแป๊บนึงครับ สวย มีใครมาช่วยปะ เดี๋ยวรอเพื่อนเขามาช่วยนะครับ มาหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงมาละ โอ้ยเจ๊ก อีกาขึ้นหัวแล้วเนี่ย ปลาระยะไกลก็ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ แต่ลองปลาแป๊บนึง ใครมาช่วยปะ ผมอยากปลาแบบระยะประชิดดูอ่ะ มันจะบังคับง่ายขึ้นหรือเปล่าเนี่ย โอเค มาช่วยดิเฮ้ย โอเค เดี๋ยวไว้ ช่วยดิ เฮ้ยเนี่ย โอ้ยมันคือมันหมุนแบบนี้วะ เอ้า เข้าตู้ตอนไหนวะเนี่ย โอ้ผมจะเปิดไอ้มีด เดวิดคุงเดวิดคิง ช่วยหรือเปล่า ไอ้บอทมันไม่เอ้ยมาวะ โอเค ผมว่ามันต้องปาทีละมีดว่ะ ปามีดทีละใบนะครับเขาเรียกว่าไงวะ <laughs> ถ้าเรายืนเฝ้าเขาก็ไม่มาช่วยใช่ไหม ไปช่วยยัง ผมอยากจะลองปาอัดดูสักครั้งอ่ะ แบบตอนช่วยแบบเนี้ย โอเค มา ปายัดเลยครับโอ้ยกระตุก โอ้ยได้อย่างเงี้ยโอ้แต่ใบมีดผมหมดว่ะแต่เขาเก็บมีดแป๊บน้อง พี่ขอเก็บมีดครับ โอเค ปายัดเลยครับ คือเราบังคับได้นะ เนี่ยมันดึงลงได้นะเว้ยเห็นปะ เนี่ยคือเราสามารถบังคับให้มันอยู่จุดเดียวได้นะครับ ประมาณนี้เลย นะ โอเคสำหรับ Trickster ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโหดนะแต่ว่าส่วนตัวผมก็ยังบังคับไม่เก่งเท่าไหร่ นะโอเคเดี๋ยวออกไปดู รายเดือนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับดูรายเดือนกันบ้าง โอเค สำหรับรายเดือนนะครับอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวขอเปิดหาแป๊บ รายเดือน อ๋อโอเคพอกดเข้ามาร้านค้านะครับต้องกดเข้ามาร้านค้านะ พอกดเข้ามาร้านค้า เนี่ยก็จะมีโชคลาภของอีกานะครับเป็นรูปดาวแบบนี้เลยแล้วนะพอกดเข้ามาก็นี่ เดี๋ยวเรามาอ่านดูก่อนนะครับคือเป็นรายเดือนเมื่อเปิดใช้งานแล้วจะมอบ ทรัพยากรและสิทธิประโยชน์ต่างๆให้คุณเมื่อให้คุณล็อกอินในแต่ละวันนะครับ อ๋อการสมัครสมาชิกต้องได้รับการเปิดใช้งานเป็นรายเดือนไปนะครับ จะไม่ต่ออายุอัตโนมัติอ๋อก็คือสมัครเดือนต่อเดือนนะครับแล้วก็พอหมดอายุเนี่ยมันจะไม่ต่ออัตโนมัติให้นะครับต้อง ซื้อเอาอีกนะครับก็ดีเหมือนกันนะ ดีนะครับดีเลยแล้วก็มาดูรางวัลนะครับรางวัลเมื่อซื้อเราจะได้ป้ายปาร์ตี้เลือดสาดนะครับ10อันโอเคแล้วก็จะมีอันนี้คือรางวัลการซื้อนะพอเราซื้อปุ๊บเนี่ยจะได้เลยนะครับแล้วก็ ด้านล่างจะเป็นรางวัลประจำวันนะครับก็คือประจำวันเนี่ยเราจะได้ เซลออร่า50 เซลออร่านะครับต่อวันนะรวม1เดือนนะครับก็ประมาณนั้นเลยก็น่าจะคุ้มนะผมว่า แล้วก็จะมีศิลานะครับ 1,000 ศิลาต่อวันนะครับเหมือนกันเลย นะก็ประมาณนี้ในราคา179 บาทต่อเดือนนะครับไม่รู้ว่ารวม VAT หรือเปล่า VAT ก็คือภาษีนะครับไม่รู้ว่ารวมหรือเปล่าหรือว่ารวมมาแล้วอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็จะได้กรอบนะครับเห็นปะกรอบรูปตรงนี้เลยก็จะมีเป็นแบบจะสังเกตได้ง่ายไงว่าใครเทพทูหรือเปล่า <laughs> ใครเทพทูใครสายเติมหรือเปล่าเนี่ยครับ โอเคก็น่าจะมีประมาณนี้หรือเปล่านอกนั้นก็จะเป็นพวกชุดเดี๋ยวเรามาดูชุดก็ดูไปแล้วใช่ไหมของ EU Jin แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะมีชุดของตัวไหนอีกนะ ฆาตกรหรือเปล่าโอนี้หรือเปล่าครับ เรามาดูดิ โอนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเข้ามานานหรือยังเพราะว่าผมไม่ได้จับเลยนะโอนี้เนี่ยไม่ได้เข้ามาดูเลยนะครับอันนี้เป็น skin ที่แบบ กระทิงนะครับกระทิงดุแล้วก็อันนี้จะเป็นร่างยักษ์นะ ร่างยักษ์แบบ อ้วนๆหน่อยออกอ้วนๆหน่อยนะครับก็ <laughs> น่ายังดุนะครับโอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นคลิปที่สั้นๆมันอธิบายการอัปเดตใหม่ๆนะครับสำหรับเกม Dead by นะ แล้วก็ เร็วๆนี้นะครับเราอาจจะมีคลิป Minecraft นะครับให้ทุกคนได้ดูนะครับ นะก็ฝากติดตามกันด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาตัว ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย